วันนี้เราก็จะมาทำแกงเห็ดรวมกันนะคะ ของที่ต้องเตรียมก็มีเท่านี้เลยค่ะ ฟักทองชะอมแล้วก็เห็ดรวมนะคะ กินเท่านี้ค่ะไม่ใส่บวบเพราะว่าไม่ชอบนะคะ เราก็จะมาตำพริกหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ความเผ็ดก็ตามต้องการที่ทุกคนชอบได้เลยค่ะ พริกเราก็จะตำแค่พอแหลกนะคะ เราจะไม่ตำละเอียดมากนะคะ โอเคไปต่อ เราก็จะมาดูผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะใส่ผักที่มันสุกยากลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันนิ่มลงนะคะ อันให้มันนิ่มๆให้มันเหนียวๆนิดนึงนะคะ ถึงจะใส่เห็ดที่เหลือกับชะอมลงไปทีหลังค่ะ รสชาติก็ตามที่ทุกคนชอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นปลาร้าขวดค่ะ รสชาติก็จะพอดีอยู่แล้ว ใส่แค่ชูรสเพิ่มลงไปเท่านั้นก็อร่อยแล้วค่ะ น้ำก็จะใส่ประมาณ ห้าร้อยนะคะ ครึ่งลิตร ใส่ประมาณนั้นค่ะ กระทะค่อนข้างจะใหญ่ ตอนแรกคิดว่าจะทำกินแค่ถ้วยเดียว มันก็ได้ประมาณสองถ้วย ก็เยอะอยู่นะทุกคนแบบว่ากินแบบหายอยากเลยนะคะ เห็ดรวมแล้วก็ผัก อันนั้นนิดอันนี้หน่อยก็ดูเยอะเหมือนกันนะคะ พอเดือดแล้วสีสันก็จะจัดจ้านแบบนี้เลยนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ หอมเพิ่มความหอมและหอมมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าใส่เยอะมากค่ะ นี่ก็คือเป็นการทำครั้งแรกนะคะ อยากจะอวดเหมือนกันทำครั้งแรกก็อร่อยเลยนะคะ เพราะปลาร้าเขาอร่อยอยู่แล้วนะคะ สีสันน่ากินมากค่ะ เป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วก็ใส่พริกไปประมาณสิบกว่าเม็ดได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนกินข้าวกันค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ